Boo Quincy.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังเพลงของคุณ by Boo Quincy ของแท้ต้องกินกาแฟอีกแล้ว ก็อันนี้เป็นรายการใหม่นะครับ อย่างที่รู้กันอันนี้เป็น อี พี สอง แล้วที่เราได้ทำกันนะ กฎกติกาก็คือผมก็จะตั้งไว้ใน Facebook นะครับว่ามีเพลงไหนดีๆก็ส่งมานะครับ ผมจะทำ React อันนี้รอบสองนะครับผม แล้วก็ใครที่ชอบเพลงไหนเนี่ยสามารถเข้าไปกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ได้นะครับผม อันไหนที่มีไลค์เยอะๆ มีคอมเมนต์เยอะๆ ผมก็จะเข้าไปดูนะครับ โอเค มาดูกันดีกว่า อันดับแรกนะครับ ผมจะเอ่อขอให้เกียรติคนที่เข้ามาโพสต์คนแรกก่อนละกัน ไหนๆเขาก็มาโพสต์เป็นคนแรกแล้วนะครับ คุณจักรินทร์ วุฒิพงศ์ออฟนะครับผม ชื่อเพลงว่าคนคุย ลองฟังกัน
ห้ามกี่ครั้งก็ยังไม่ฟัง เตือนกี่ครั้งก็ยังไม่จำ ฉันก็ยังไปหลงรักเธออยู่ดี ไม่มีสิทธิ์จองแค่นี้
เอ เจ motherfucker ทำได้แค่คุยกับเธอ แม้ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าข้างในใจมันก็ยังอยากเจอ แล้วเธออยู่ที่วันนั้นดันไม่จำที่เพื่อนย้ำแต่ว่าดันไม่ฟังเธอมากับเขาทำให้วันนี้ฉันมันต้องเหงามันเจ็บไม่เบา มันเจ็บไม่เบา เธอบอกเจอแล้วคนที่แสนดีแต่ว่าคนนั้นดันไม่ใช่เรา
แค่คนคุยเท่านั้น
ดี เพราะ เพราะมากเลย เป็นเพลงที่เพราะมากนะครับ ขอดูหน่อยนะ อืม เป็น mixtape นะ แต่ว่าดีดีดีชอบชอบ เอ่อ เนื้อเสียงดีนะครับผม แล้วก็เมโลดี้อะไรเข้ามาดีมากเลย ชอบชอบ
รักไม่มีสิทธิ์จองแค่นี้
ชอบครับ ชอบมาก อ่า คอมเมนต์เขาหน่อยจัดไปครับ เพลงต่อไปนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตเป็นเพลงนี้แล้วกัน เห็นน้องบอกว่าเพลงเทพมา อ่า น้องแอลบอกเป็นเพลงเทพนะครับ เอ้ย
คนเดียวไม่เคยคิดจะเปลี่ยนไปถ้าวันว่าธรรมชาติไม่มีอะไรมาผสมแต่คุณจะกินอะไรก็จับมือเดินกับผมแต่ คุณจะกินอะไร ไม่ต้องไม่คิดอะไร แค่คุณเดินจับมือและมีความรู้สึกดีๆให้กัน ความรู้สึกดีดีมอบให้เธอทุกทีคำคำดูแล ให้ฉันเป็นคนที่เคียงข้างเธอ
Three, two, one อ่ะฉันไม่บอกเธอก็รู้ ฉันนั้นคิดอะไรไม่ต้องบอกเธอก็รู้
beat beat ดีมากเลยชอบ beat มากเอ่อเสียงร้องผมว่าจมไปนิดนึงนะตอนแรกนะ
ความรู้สึกดี
เอ่อค่อนค่อนข้างเบาไปนิดนึงนะครับผมอยากให้ boost ขึ้นมาหน่อย อาจจะใช้พวก saturator อะไรอย่างงี้ boost เข้ามานะครับ ก็น่าจะดี
ยังไม่สะทกสะท้านเท่าคุณแต่ก่อนฉันเป็นแค่ฝุ่นดินแม้
โหแต่ beat ดีมากเลย beat มีความแบบมีดนตรีผสมผสานกันนะครับ มี sound ปี่ sound อะไรอย่างเงี้ย ชอบชอบ จัดไป ต่อไปนะครับ อขอคนนี้แล้วกัน for you Official เอ็ม วี ว่ะ เฮ้ยน่าจะดี กดไว้ก่อน กดไว้ก่อน
แอบมองเธอตลอดมา เป็นสายตาที่เธอนั้นไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหรเก็บความในใช่ไหมแม้สิ่งใดก็ตามไม่ได้เป็นดังใจต้องการสักเท่าไหรมีสิ่งเดียวที่รอคอยคนของเธอทำสิ่งที่ฉันหวังให้เป็นจริงนะ
ดีชอบมากเลย เอ่อท่อนฮุกอะผมคิดออกอย่างหนึ่งท่อนฮุกผมว่าถ้าเกิดกลองมีความแรงมากกว่านี้ ถ้าเกิดเสียง hi-hat เปิดอะชัดกว่านี้เออมันจะ Impact มากขึ้นนะครับผม ท่อนอื่นชอบชอบหมดเลย เออเป็นเพลงที่ดีนะครับ ชอบชอบเพลงนี้ไปไปลองฟังกัน ต่อไปเพลงนี้ <laughs> เพลงนี้ของ East นะครับ อ่าเอาฟังฟังฟัง
บ้าเปล่า You fucking idiot, you fucking stupid. You know what I mean? Fuck off.
ก็สวยดีนี่ I've never ever thought about you 'cause the flash is up around you looking deep into the color เธอก็สวยดีนี่ พี่แคลชผมแบงค์พี่แบงค์วงแคลชครั้งหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าผู้ชายมี
เพลงนี้เนี่ย เออผมเคยฟังอยู่แล้วนะ อ่า เนี่ยนะครับ เพลงเชิงเทียนเนี่ย ผมก็ได้เอามาใส่ใน Ableton นะ ที่ผมคิดออกคือท่อนเนี้ย ท่อนที่พูดถึงเรื่องของข้ามขั้นเอาปากกามาขีดอะ
เอาปากกามาขีดแทบจะจิกหมอนในวัน
เนี่ย เออผมอยากให้ถ้าเกิดมีเสียงเนี้ย เสียงอันนี้ผมไปโหลดมาจาก Splice นะ เป็นเสียงคล้ายๆกับเสียงดินสออะ
สำคัญไปเอาปากกามาขีดแทบจะจิกหมอนในวันที่เขายอมรับรัก
เนี่ยทำให้มันเป็นคล้ายๆ riser นะครับ แล้วก็เว้นช่วงไปนิดนึง เสร็จแล้วเขาก็จะมีเสียงฉาบตีมาตรงนี้ใช่ไหมมันจะพอดีกันเป๊ะเลย
มาขีดแทบจะจิกหมอนในวันที่เขายอมรับรักแต่เขา
เนี่ย ถ้ามีอันเนี้ยแบบ complete เลยอะแต่ว่าเพลงดีมาก ผมชอบเนื้อหาของเพลงมากเลยเพลงเนี้ย เออ เป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบ ผมเป็นคนที่โดยส่วนมากจะฟังแค่ดนตรีอย่างเดียว แต่ว่าเพลงเนี้ยมันมีคำหลาย ๆคำที่เราไม่เคยฟังในเพลงอื่นนะครับ พอมาฟังในเพลงนี้มันก็เออ มัน มันเด่นขึ้นมา เออ ชอบครับ อ่ะ กดไลค์ไป เบื่อแล้วเพลงนี้ อ่ะ ขิงขิงขิง <laughs> จัดไป <laughs> นะผมนิสัยไม่ดีนะทุกคน ฝากติชมหน่อยครับ อ่ะ ลองดู โอ้โห เพลงนี้นี่ว่า
ผ่านปัญหามันนับพันทั้งเรื่องรักและต่างนา กูจะซัดเอาในทุกครั้งและผ่านไป ความเป็นความตายที่เคยเห็นมาผ่านตาเลยเอามาบีบมาคั้นมากันให้กลายเป็นเนื้อลำจากใจ เด็กไปยันโตกูโดนเหน็บเป็นประจำ เปิดเพลงผ่านลำที่มันเหนื่อยมันท้อกูอยากหยิบเชือกมาแขวนคอ ไม่อยากเป็นเจ้าเป็นนายแต่อยากมีสุขกับการเป็นเบี้ยไม่ได้หวังให้คนมาเข้าใจกันแต่บางทีมันเหนื่อยบางทีมันเครียด ไม่อยากมีตังค์หรือมีรถสปอร์ตมาจอดบ้านแค่ไม่อยากเจอความเครียดอีกแล้วอยากแค่พักผ่อนและหย่อนล่าง กูแม่งเหมือนตัวประหลาด
เฮ้ย ดีจริงๆอ่ะ อันเนี้ย ดีจริงๆครับ ไม่ผิดหวัง ชอบชอบ เอ่อ ตอนแรกดนตรีเข้ามาเนี่ย ผมนึกว่า ผมนึกว่าเพลงเนี้ย เพลงของ Epic High เนี่ย เพลงเนี้ยครับ ใครมีเวลาลองไปฟังนะ เพลงเนี้ย ชื่อเพลง Home is Far Away ของ Epic High ผมเปิดไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะเจอลิขสิทธิ์ แต่ว่ามูดมีความแบบดีอะแล้วก็เสียงเขาออกมาเข้ากับบีทด้วย ชอบชอบชอบ ต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเอ่อขอ Official เอ็ม วี อ่ะ ไหนๆเขาตั้งใจทำแล้ว เราก็จะตั้งใจฟัง
ได้เห็นเธอมีความสุขฉันก็ดีใจ ยังคิดถึงอยู่ ก็รู้ว่าเธอคงกลับมาไม่ได้แล้ว เพราะโมเมนต์เหล่านั้นมันทำให้ฉันมีความสุข ถึงตอนจบจะทุกข์เจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันเข้าใจไม่เป็นไรหรอก baby ก็รู้ตัวตอนนั้นทำไม่ดี ตอนนี้ทำได้เพียงคิดถึงเธอ
เฮ้ย ชอบท่อนฮุก ท่อนฮุกอะเพราะมาก เอ่อ ขอแนะนำนิดนึง เรื่อง sound กีตาร์ไฟฟ้านะ เอ่อ ผมคิดว่ามันยังแข็งไปนิดนึงนะครับ ลอง ลอง เอ่อ ทำให้อาจจะใส่พวก tremolo หรือใส่คอรัสอะไรเงี้ย เออ ลอง ลองฟังดู เอ้ย แต่ชอบมากเลยอะทำเพลงดีมากเลย ทำเองหมดด้วยนะครับ เออ ทำกันเองอะชอบชอบชอบ ดีครับ ชอบจัด เพราะเพราะเพราะ ต่อไป ขอ นี่แล้วกัน
เธอบอกว่าเราเป็นได้แค่พี่น้อง พี่น้อง ฉันคงจะได้แค่ที่สอง ที่สอง ฉันคงจำได้เพียงแค่มอง แค่มอง อยากให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันคนนี้นั้นชอบเธอ
ได้ก็คงได้แค่มอง แค่มอง ฉันคงต้องช้ำอีกครั้งที่เมื่อเธอนั้นไม่หันมอง ฉันคงเป็นได้ก็แค่
ดีชอบชอบเลยอ่ะ เออ อ๋อ คนนี้ไง คนนี้คือจอห์นลูน่า เฮ้ย เขา add ผมมา ดีมากมากครับ ชอบ จัด อ่า โอเค เฮ้ย ชอบชอบชอบ mood เพลงดีมากเลยอ่ะ ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าท่อนฮุกจะมีเสียงพวกแทมโบลินอะไรเงี้ย ให้ให้มันมีเพลงมันมีความ peak ขึ้นหน่อยนะครับ เหมือนตอนนี้เพลงมันจะเป็นเพลงที่แบบช้า นึกออกไหมเออ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมาช้าๆ ตอนแรกแล้วก็ให้มันเร่งจังหวะขึ้นนิดนึงตอนท่อนฮุกตรงกลางๆ แล้วเสร็จแล้วก็กลับไปช้าเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เพลงมันก็จะมี dynamic มากขึ้นนะครับ อันนี้คือที่ผมคิดนะ เอ่อ นอกนั้นก็ไม่รู้จะติอะไรแล้วนะครับ มันดีมาก เฮ้ย อี พี นี้มีแต่คนทำเพลงดีๆอ่ะ ผมคิดว่าทุกวันนี้มีแต่คนทำเพลงดีๆนะ ผมขออะไรเนี่ย มีแค่เธอ
แค่ไหนไม่มีอะไรให้รักษาเพราะนอกจากเธอไม่มีใครและไม่มีแค่มาแล้วสักจากว่าฉันนั้นมีแค่เธอ มีอีกแล้ววันวันและมองหน้าเธอตอนนี้ก็คงไม่กล้าแต่คิดเล่นๆไปว่าถ้าวันเวลายังกลับไปฉันควรจะ
เพลงนี้ครับผม เอ่อ ขออนุญาตนะ ทำใน Ableton นะครับ มีแค่เธอนะครับ ของ Lone Gus X Lil Heart นะ ผมลองเอามาใส่ Ableton เอ่อ เดี๋ยวจะลองทำสิ่งที่ผมคิดให้ฟังนะครับผม
แล้วให้เก็บรักษาหลังจาก
คือผมว่าเพลงนี้เออถ้าเกิดจะเป็นทำแนวนี้นะเออเท่าที่เท่าที่ผมเคยฟังนะครับผมแนวนี้เนี่ยเออ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ หนัก อ่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ผมจะลองวาง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ ก่อน
แล้วให้เก็บรัก แล้วให้เก็บรักษาหลังจากวันแล้วให้เก็บรักษาหลัง แล้วให้เก็บรักษาหลังจากวันนั้นที่เธอ
Hi-hat เนี่ยถ้าเกิดเป็นแนวเนี้ยเขาจะไม่ใส่แบบว่า คือในเพลงเนี่ยในเพลงตอนนี้เขาใส่เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบ ต่อกันอย่างนี้ไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดผมจะทำเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองใช้โอโซนเก้านะครับในการทำให้เหลือแต่เสียงร้องอย่างเดียวใช้ Master Rebalance อ่ะบูสต์เสียงร้องขึ้นมาแล้วก็ผมก็จะเอา เอาพุทตรงนี้ลงเสียงเพลงก็จะเบาลงแล้วก็เสียงร้องก็จะบูสต์ขึ้นมานะฮะ ผมก็จะใช้ อี คิว ตัดย่านแหลมออกอ่ะคราวนี้ก็จะเป็น Hi-hat ของผมละ อ่ะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
A few moments later.
อ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะครับผมลองฟังดูนะ อ่าเดี๋ยวจะให้ฟังแบบต้นฉบับก่อนนะครับผมต้นฉบับจะเป็นอย่างนี้ ผมคิดว่าเสียง hi-hat มันมีความย้ำไปนิดนึงถ้าเกิดเป็นแนวเนี้ยมันต้องมีความกระชับคือแนวนี้เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่อง punch line ถ้าเกิดเราดูใน waveform เนี่ยควรจะเป็นแบบว่าดังไปเลยแล้วก็เบาแล้วก็ดังแล้วก็เบาอย่างเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างมีความ contrast กันในเรื่องของ volume นะครับผม ผมก็ลองใช้ iZotope Ozone เก้า นะครับในการ boost เสียงร้องขึ้นมาแล้วก็เอาทุกอย่าง กบลงนะครับผมอันนี้คือผมตัดเสียง hi-hat พยายามไม่ให้มีเสียง hi-hat มากที่สุดนะครับแล้วก็เอาเสียงดนตรีลงมาไม่ให้มันดังเกินไปคราวนี้เราก็จะเหลือเสียงร้องให้ได้มากที่สุดนะลองฟังกันดูครับ
วันนั้นที่เธอพูดมา
อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการแยกเสียงร้องของผมนะ อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกที่สุด แล้วก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่ามันก็พอช่วยได้ อ่า ลองฟังดูทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่ผมแก้ลงไป
แล้วให้เก็บรักษาหลังจากวันนั้นที่เธอพูดมาเวลาเหล่านั้นมันไม่มีค่าแค่มองหน้าเธอตอนนี้ก็คงไม่กล้าแต่คิดเล่นๆไปว่าถ้าวันเวลายังกลับไปฉันควรจะบอกเธอไปว่าฉันรู้สึกดีแค่ไหนไม่มีอะไร
อ่า โอเค คราวนี้ลองมาฟังแต่ไฟล์ beat ดูนะครับ แล้วเรามาลองวิเคราะห์ว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่า อันนี้จะเป็น beat แบนๆอยู่นะ ผมยังไม่ได้ทำการ mix อะไรนะครับ แต่สังเกตว่าเนี่ย hi-hat ผมเวลาผมวางเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะมาให้เรามองเป็นอย่างนี้ เนี่ย มองเป็นสี่ห้องอย่างนี้นะครับผม ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สามมีนะครับ แต่ว่าห้องที่สอง ห้องที่สี่ ผมเว้นว่างไว้เลยนะ ไม่ให้มีเสียงอะไรเข้ามารบกวนเลยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นการกำหนดระหว่างความดังกับความเบา ด้วยความที่มันมีความดังสลับกับความเบาเนี่ย เพลงมันจะมีเขาเรียกว่ามี impact มากขึ้น มันจะให้ความรู้สึกเหมือนมันแรงขึ้น แต่จริงๆมันก็แรงเท่าเดิมนั่นแหละนะครับผม มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการ arrange เพลง อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับผม สิ่งที่ผมคิดได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาเป็นไอเดียนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะทำแนวนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้มันออกมาคล้ายๆกับว่าเขาเรียกกันว่า turn นะครับ ก็คือจะเป็นแนวประมาณนี้แหละ ชอบมากครับ อ่า ต่อไปขอเป็นเพลงสุดท้ายแล้วกัน อืม อันไหนดีเอ่ย อันไหนดีเอ่ย ทุกคน อ่ะ <laughs> ผม ผมไม่รู้ผมติดใจอะไรกับชื่อเพลงนะครับ แต่ว่าผมจะลองฟังดู พลีชีพนะครับ ดีก็ดี เฮ้ย เดี๋ยวนะ
แทนอ๋อยังแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความว้าเหว
เหงาจังอะ
บางคนก็ว่า แทนชงเพื่อเอาเท
มั่วแล้ว
สาวๆเดินผ่านมา เลยพูดว่า คิไตคิไตโมเนโอคิโมจินะ หุ่นเธอมันโคตร
เดี๋ยวนะ รายการผมเนี่ยมันจะมีเพลงดีๆทุก อี พี ไม่ได้เลยไง แบบว่าคือคือมันจะราบรื่นสัก อี พี ไหม <laughs> มันต้องมีเพลงอะไรพวกเนี้ย เอ้ย โอเค
ไม่สมัยเห็นเธอแล้วจะจะเข้าไปเคลยเคลยดวงตาของเธอช่างงามหยดแต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ
เธอมาทำให้ใจฉันสลึมหึมหึม ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหาย
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
เอาจริงเพลงดีนะ เออเป็นถึงจะเป็น mixtape อ๋อ S Max Party อ๋อ <laughs> น้องแก้ว น้องแก้ว ผมก็ว่า โอเคครับ เพลงดีครับ <laughs> เฮ้ย เอาเอาจริงเมโลดี้ดีนะ
เลยพูดว่า เรือก็ไม่กัน
ช่วงเช้าเพลียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลยเธอ
เฮ้ย เอาจริงเมโลดี้ดีนะ ดีมากเลย เออขอเรื่อง เออเข้าเข้าใจว่าเป็นเพลงแบบปั่นๆอ่ะ เออ แต่ก็ถ้าถ้าเกิดจะทำแบบนี้อีกอ่ะ ก็เอาให้แบบตรง beat ไปเลยอ่ะ เออ ไหนๆจะปั่นแล้วก็ปั่นให้แบบปั่นให้ professional อ่ะ นึกออกไหมเออ เฮ้ย ชอบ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  พี่ฟังแล้วนะครับน้องแก้ว โอเค <laughs> เออ โอเคเอ่อขอโทษหลายๆคนด้วยนะที่ไม่ได้เอาออกคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามตั้งเอ่อ status นี้บ่อยๆอ่ะแล้วก็ให้ส่งกันมาเรื่อยๆนะครับ เออ แต่บางทีมีเพลงปั่นๆอะไรอย่างงี้ก็บางทีก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่ามันเบรกอารมณ์ดี บางทีช่องผมอาจจะแบบเครียดไปอ่ะ เออ คนดูแล้วก็แบบมันมีแต่ข้อมูลไง เออ ถ้าเกิดมันมีอะไรแบบตลกๆมาให้เราบันเทิงกันอย่างเงี้ย มันก็ดีเหมือนกันนะ เออ โอเคครับ วันนี้ผมและกาแฟของผมขอลาไปก่อนกับฟังเพลงของคุณ by Boo Quincy นะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นเพลงอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ